สวัสดีค่ะ นางสาวสัตยา ชาติมนตรี ชื่อเล่นเฟื่องฟ้า จังหวัดยโสธร มาคัดเลือกโครงการบันไดสานฝันสู่วันเป็นดาวค่ายตามากิเรคคอร์ด วันนี้จะมาร้องเพลงขอยืนเคียงข้างของดอกอ้อทุ่มทองค่ะ และน้องขอยืนเคียงข้าง ฝากความฮักความหวังไว้กับอ้ายบ่ไหวหวั่น เป็นหุ้นส่วนความฝัน สู้ซอยกันไปทุกก้าว สุขหรือเศร้าเป็นหมู่ใจ เติมพลังให้อ้าย ไผเว้าใส่บ่เคยสน รวยหรือจนบ่สำคัญ เฮาฮักกันก็พอแล้ว ได้รับบ่อ้ายน้องหัวใจส่งไปทุกวัน เติมแรงสู้งานช่วยอ้ายนั้นเดินลุยต่อไป ว่างานโทรหานะสบตาเวลาเหงาใจ เนิ่นนานเท่าใดจำได้ไหมที่เฮาคบกัน ก็ยังยืนยันบ่แปรผันแม้ผ่านวันคืน บ่เคยมีคนอื่นมาแตะใจได้เลยสักวัน อ้ายอย่ากังวลแม้คำคนอาจคอยรุกราน อยู่ไสให้ไว้ใจกัน ปูทางฝันเพื่อวันสองเรา สุขหรือเศร้าเฮาสิมีเฮาเคียงข้างกันอยู่ สุขหรือเศร้าเฮาสิมีเฮาเคียงข้างกันอยู่ ก้าวไปสู่จุดหมายข้างหน้าที่ท้าทายฝ่าฟัน อ้ายอยู่ทางนั้นคึดฮอดกันบ้างแน่บ่นอ เฮ็ดงานเมื่อยบ่น้องยังรอขอเป็นแรงใจ มีหยังให้ซอยบอกโลดเด้อน้องสิฟ้าวไป หยิบผ้าเย็นให้ ส่ำเหงื่ออ้ายจ้องใจแนมตา ฝ่าฟันปัญหาตลอดเวลาในทุกเส้นทาง ถนนลาดยางหรือเป็นทางขึ้นเขาเข้าป่า ขอยืนเคียงข้างส่งเสบียงกำลังใจมา ยืนคอยสบตาเป็นคนแรกยามอ้ายโรยแรง ขอเป็นแป้งเย็นๆน้ำหอมทาย้อมใจมน ขอเป็นแป้งเย็นๆน้ำหอมทาย้อมใจมน ขอเป็นคนที่ปรับทุกข์ได้ยามอ้ายหม่นหมอง เป็นคือน้องชายคงเหลือแสน เป็นคือแฟนละสุขใจยามจ้อง ยามขัดข้องให้มอง เป็นคือหมู่หาทางซอยอยู่บ่แฮงอ้ายได้สู่ทาง คอยเติมพลังให้ทางโทรจิต ส่งไปสะกิดให้อ้ายมีแรงใจ อยู่ไสกะอย่าให้ฮู้ว่าน้องฮักอ้าย ทุกเส้นทางใจ ขอเคียงกายอ้ายเดิน เผชิญอิหยังบ่ย้าน เผชิญอิหยังบ่ย้าน ถ้าเฮามีกันและกันตลอดไป เข้าใจแท้บ่แม่นอนอุ่นข้างอ้าย กอดได้บาดทางเอา ฮักสองเฮาบ่ให้มีคนแย่ง ฮักสองเฮาบ่ต้องย้านคนแย่ง เฮ็ดใจแดงๆ ไว้เด้ออ้าย